สวัสดีครับ <coughs> ยามเช้า วันอังคารครับ อู่ธนาออโต้เซอร์วิสธัญบุรีคลองเก้าปทุมธานีครับ บ้านเคียงคลองสอง ก็มีลูกค้าเข้ามาคันหนึ่งครับ เป็น โตโยต้า ไทเกอร์ ครับ วางเครื่อง สอง Jz ก็คันนี้ลูกค้าเอามาด้วยแบบอาการเดินไม่เต็มสูบครับ ก็คือช่วงเมื่อสองสามวันเนี่ยมีฝนตกครับ น้ำ น้ำฝนเนี่ยเข้าตรงเนี้ยครับ แล้วก็ไหลลง ไหลลงมาสูบห้าสูบหกแล้วก็ล้นมาที่สูบสามสูบสี่ครับ ก็ตอนนี้จัดการเป่าให้เรียบร้อย ไม่ใช่เป่าเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยวทำยางซีลกันน้ำครับ เวลาฝนตก แล้วก็อัดซิลิโคนเข้าไป ไม่ให้น้ำมันลงครับ <coughs> ก็ติดเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยเดินนิ่มแล้ว ก็เปิดดูตรวจเช็ครายการอื่นครับ ก็มีสายพานหน้าเครื่องหรือสายพานไดชาร์จ แล้วก็สายพานไทม์มิ่งครับ แตกลายงาครับ เริ่มแตกลายงาแล้ว ก็อันตรายครับ ต้องรีบเปลี่ยนโดยด่วนครับ นี่ตัวนี้สายพานไดชาร์จครับ เริ่มแตกลายงา อันตรายครับ ก็บอกให้ลูกค้าก็รีบจัดการโดยด่วน เพราะว่าจะได้เสียค่าแรงครั้งเดียวครับ ก็ลูกรอก ลูกรอกเริ่มดังครับ ตัวนี้ลูกปืน ลูกปืน ลูกรอกตัวตั้งตัวนอกครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือของเก่า นี่ของใหม่ครับ นี่ลูกรอก ได้ลูกรอกมาแล้ว นี่ก็สายพาน ตัวนี้ลูกปืน ลูกรอกครับ ส่วนสายพานไทม์มิ่งเนี่ยจัดเป็นของแท้ให้เลยครับ ของแท้โตโยต้าเลยเครื่อง สอง Jz ครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ ก็มีเบนซ์เข้ามาคันหนึ่งก็รอคิวจูนแก๊สครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเอารถมาซ่อมไม่ว่าเป็นระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบไฟ ระบบกล่อง ECU ต่างๆครับ ก็รับซ่อมหมดครับ คิวว่างแล้ว ประเภทเกียร์เกียร์ก็ฝากเรื่องเกียร์ ตระกูล nissannavara หรือนิสสันรุ่นเก่าๆที่ลูกค้างบไม่ถึง ถืองบไม่ถึงก็คือเปลี่ยนเกียร์หรือว่าโอเวอร์ฮอลเกียร์ครับก็เข้ามาตรวจเช็คได้ครับ อาจจะต้องซ่อมเบื้องต้นก่อนอันดับแรกตั้งแต่งบประมาณน้อยๆถึงงบ เยอะๆครับ ก็เอามาตรวจเช็คได้ครับ บางทีของบางอย่างมันยังไม่เสียก็ใช้งานได้ครับ ขอบคุณครับ